วันนี้จูนลูกว่ามาคัดกระเบื้องปูพื้นปูผนังคุณภาพดีราคาคุ้มให้กับคนกำลังสร้างบ้านตกแต่งรีโนเวทบ้านกันค่ะ
เพราะที่นี่มี Clearance Sale ลดสูงสุด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ เค ที แอล กรุ๊ป สองศูนย์หนึ่งเก้า ต้องมาเช็คของจริงเลย
เจ้าของบ้านผู้รับเหมาและเจ้าของโครงการในพิษณุโลกแนะนำว่าที่เนี่ยคุ้มจริง
ทั้งสวยของเยอะ แล้วก็มีทีมงานให้คำแนะนำละเอียดมาก
สวัสดีค่ะ สนใจกระเบื้องปูพื้นปูผนังแนวไหนดีคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำให้ค่ะ
อยากหาตัวเลือกดีๆให้ผู้ติดตามที่กำลังสร้างบ้านตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูทีละโซนนะคะ กระเบื้องหน้าซาติน ปูได้ทั้งพื้นและผนัง เหมาะกับบ้านสไตล์โมเดิร์น ปูในห้องนอนและห้องครัว เวลาเดินภายในบ้าน ให้ feel นุ่มสบายเท้ามากเลยค่ะ
ส่วนลายหินแบบนี้ก็ดูหรูขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ถ้าชอบความเรียบหรูแนะนำกระเบื้องมอนเดสตัวนี้เลยค่ะ เป็นกระเบื้องขนาดใหญ่ขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ โชว์ลายกระเบื้องแบบจัดเต็ม จะใช้ปูพื้นหรือตกแต่งแบบไอซ์แลนด์ก็ได้นะคะ
แล้วถ้าตามห้องต่างๆล่ะคะ ควรเลือกกระเบื้องแบบไหนดี
ถ้าปูสำหรับพื้นเปียกแนะนำผิวด้าน อย่างกระเบื้องไฮเวย์ไนท์บลูเป็นกระเบื้องผิวหยาบสีสันโดดเด่น ส่วนห้องรับแขกแนะนำให้ใช้ผิวมัน กระเบื้องอาซาโรซาตัวนี้ เป็นแกรนิโตแข็งแรงทนทานสูงทำให้ทนต่อขีดข่วน เลือกใช้โทนสีสว่างแต่ไม่จืดเกินไป ช่วยให้บ้านดูกว้างขึ้นค่ะ แล้วถ้าอยากเห็นภาพรวมจริงๆ ว่าปูออกมาแล้วบ้านจะเป็นยังไง ทางเรามีบริการออกแบบ สาม ดี ให้ฟรีด้วยนะคะ
อันนี้คือดีมาก เพราะเวลาสร้างบ้านใหม่ๆ จะมองไม่ออกว่าลายไหนเหมาะจริงๆใช่ไหม
แบบนี้ช่วยให้การตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนเห็นของจริงก่อนซื้อ
มางานเดียวคือครบเลย ทั้งเลือกของดูลายจริง แล้วก็มีออกแบบ ทรี ดี ให้ดูด้วย
ราคาโปรหลายแบบเนี่ยบอกตรงๆว่าคุ้ม แถมยังมีบริการจัดส่งฟรีในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลก
งานจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมเท่านั้นนะ
ที่ เค ที แอล กรุ๊ป สองศูนย์หนึ่งเก้า ผู้แทนจำหน่าย เอส ซี จี พิษณุโลก สามแยกไฟแดงแมคโครเก่าพิษณุโลก
ใครกำลังสร้างบ้านหรือรีโนเวทบ้าน แนะนำให้ลองเข้ามาดูค่ะ ทั้งลดราคา ทั้งมีบริการออกแบบ สาม ดี ฟรี ครบจริงค่ะ
เราเลือกแบบถูกใจแล้ว
อยากให้ทุกคนได้ของดีแบบนี้เหมือนกัน
Phitsanulok NaYoo เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว Phitsanulok NaYoo